อ๋อ อันนี้บ่ลูกที่เขาเจ้ามี นี่เหรอ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้หอยแมงภู่ เขาเจ้าใส่เป็นโฟมไว้เหรอ อันนี้หอยอะไร เอ้ย หอยแครงเอาบ่ หลาคือบ่เอาหอยหวานนำ เออ เอาก็ได้ เอาหมึกกระตอย เออ เอา เออ เอา ซ้ำ บ่ต้องเอาหมึกอันนั้นดอกลูก บ่ต้องเอาหมึกอันนั้น คืออันซุมปลาหมึก เอาส่ำนี้ก็ได้ เอาส่ำนี้ก็ได้ แล้วแม่เบิ่งก่อน จะเป็นแบบซีฟู้ด อะ ยังก็เจ็บบ่จ้ะ อันลูกสาวมาเอาอยู่จ้ะ ขอบคุณเลย เมื่อก่อนนี่ไปกินอันนมงัวติ มื้อนี้มากินบุฟเฟ่ต์ทะเล แกะกุ้งให้พ่อใหญ่นำนะลูก นวล มาแล้ว you want the
You want that?
You want this ไหม บรรยากาศร้านเขาเจ้าดีเลยเนาะ
Thank you.
แม่กินหลายตัวละ แหนมกุ้งมันจะอันใหม่เด้อลูก แซ่บไหมแม่แล้ว แซ่บปะ แซ่บปะ
I think they didn't have that.
แกะฟืนนะ
You have to enjoy. You just take this.
หืม
I love this place, it's good.
มื้อนี้เรามีมือย่าง <laughs> มือย่าง ตั้งหลายลูกเป็นคนเนี่ยย่างให้พ่อติอันนี้พ่อย่างให้ลูก
Very bad cooking.
<laughs> เออ เออเห็นไหมนั่น <laughs> burn อะไรนะพรอนนิโกร
No, inside it will be good.
อืม อืม
แม่ลองชิมเบิ่ง
อิหยังหนูน้ำอิหยัง ก็เป็นจั่งซี้ เหมือนน้ำมันเหมือนน้ำแดงเลย
ไวแล้วแม่บ่มัก
อืมบ่มักมัก มักอันนี้
พ่อใหญ่เอาน้ำ
เนี่ยแล้วมีน้ำเปล่าเหรอ แล้วกินเบียร์ไปแล้วขวดหนึ่ง <laughs> เริ่มค่ำแล้วมืดแล้ว คนกำลังเริ่มมาเนาะว่างหั้นคนบ่หลายปานใด ว่างหั้นเรามามีสองสามคันรถบัดนี้ว้ายเต็มแล้ว <coughs> เป็น10แล้ว10กว่าคันแล้ว จักโมงแล้ว
แม่ หรือว่าหล้าใช้แปรงสีฟันอันที่แม่ซื้อให้หล้าวะ
เป็นหยัง
มันก็เลยเพดานหล้ามันบางไปเลย แล้วแต่หล้าไปกินอิหยังมันก็แสบปาก
บ่แม่นเจ้าไปกินอิหยังก่อนหน้านี้มันบ่ได้เกี่ยวกับแปรงสีฟันดอกลูกแปรงสีฟัน
มันแข็งเดะ
มันต้องเหงือกพู้นบาดบ่แม่นเพดานบาด
บ่แม่นแบบหม้องลิ้น
บ่ถ้า
มันแบบแสบแสบ
แสดงว่าเจ้ากินอิหยังร้อนร้อนบ่แล้วมันดาดลิ้น
บ่แม่น
น้ำเหรอ มัน you want water เหรอ
เดี๋ยว
Your
ฮะ
bone has gone up.
Gone up. I not yet to look I the my grade เลย But today only a bit นะ my love. Go up and down only a bit. อืม เออเริ่มมืด
นมไม่
เริ่มอิ่มแล้วบัดนี้ <laughs> อิ่มแล้วไปบ่เป็นแล้วบัดนี้ ค่อยๆกินเราเพิ่งกินไปได้ชั่วโมงเดียวเองลูก
เฮ้ยเอาให้หมดเลย
เขาเจ้าจำกัด2ชั่วโมงเพิ่งกินไปชั่วโมงเดียว
ตอนนู้นเหลือนะ
อืม เราต้องจัดการอันนี้ช่วยกัน <laughs> อิ่มแล้วติ <laughs> หนูเบิ่งมีแต่กุ้งอ้อยต้อย อืม พากันแกะกุ้งว่าซั้นติ เริ่มอิ่มแล้วเดะบัดนี้ <laughs> สังคมก้มหน้าแล้วเริ่มอิ่มแล้ว หนูย่างปลาหมึกบ่ลูก ใกล้สุกไปแล้วปลาหมึก You look cricket แล้วไหมล่ะ
How do you know?
เอา you have internet or not? ไปได้อีหยังมาหยัง <laughs> มิดอิหยังก็เขาเอิ้นชีสบอลไปแล้ว What you want more?
You cook or not?
อันนี้ Nugget yes, cook already นี่ you can eat มาแล้ว You want something else?
No.
You want something else? They have many in the room. บ่แม่อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว
ไปกินร้านอาหาร
อืมแม่นเนาะมันรุ่นเนาะอืมเดี๋ยวกินแล้วแล้วจังค่อยได้อันถ่ายวิดีโอติอืมอันนี้จะเป็นร้านอันชาบูจ้ะร้านชาบูหมู่ยายเอ๋พากันกินบุฟเฟ่ต์จ้ะพี่น้อง ตอนมาอั่น4โมงครึ่งยังมีอันแดดบัดนี้ขากลับ6โมงมืดแล้ว <laughs> นี่สิเป็นทางหน้าร้านเขาเจ้า ร้านเขาเจ้าก็จัดดีเด้เนาะไปแม่เลิฟ go home. Yeah. <laughs> กินอิ่มแล้วก็สิพากันเมื่อบ้านได้บัดนี้ไปลูก เปิดประตูเข้าไป เอาไปแล้วเร็ว
ไม่เอาบอกว่า
ไปนั่ง
บ่ค่อยนะ
ไปนั่งข้างนอกก็เป็นนั่งมันจังร่มเย็นพาลูกเป็ดกลับบ้านเราบัดที่หนึ่ง